สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับสุดยอดรถ SUV ขวัญใจชาวไทยทุกยุคทุกสมัยเป็นต้นแบบของ SUV ในปัจจุบันเลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ Honda CRV Gen ที่ 5 Minor Change 2.4S ไม่ 60,000 Honda CRV ครับสุดยอดรถ SUV ครับแม้ว่าปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนโฉมเป็นเจนที่ 6 เรียบร้อยแล้วนะฮะเจนใหม่นี่เป็นตัวไฮบริดหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่อยากเล่นไฮบริดก็ต้องเล่นตัวนี้เลยนะฮะเป็นตัวสุดท้าย Gen 5 Minor Change นะฮะคันนี้เลย 2019 Honda CRV Gen 5 Minor Change 2.4S เบนซินใหม่ 60,000 คันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะและเป็นตัว Minor Change ด้วยโมเดลผลิตปี 2019 แท้ๆเลยฮะข้อดีของเขานะฮะแม้ว่าจะเปลี่ยนโฉมไปแล้วนะฮะแต่ว่าหนึ่งเลยก็คือราคาวันนี้ลงมาเยอะมากๆน่าสนใจเลยทีเดียวในขณะที่ข้อดีอีกอย่างนึงคือรูปทรงยังสวยเท่ร่วมสมัยมากๆและข้อดีอย่างสุดท้ายคือเป็นเครื่องเบนซิน 2.4 ลิตรดั้งเดิมที่ค่อนข้างเสถียรปัญหาน้อย Honda เขาชำนาญเครื่องบล็อกนี้อย่างมากเลยนะฮะวันนี้ฮะตัวนี้เลยฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวฮะเป็นตัวเริ่มต้น 2.4S รถใหม่ป้ายแดง 1,359,000 บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อเกินเต็มราคาครับวันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูสีสันตัวถังสภาพรถที่ท่านเจ้าของเดิมให้มา มาดูกันเลยฮะสวยขนาดไหนมากระจังหน้ามาแบบโครเมียมใหญ่ๆด้านบนนะฮะด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเงา2ชั้น ก็สวยลงตัวมากๆเลยโลโก้เด่นๆเป็นตัว 2.4S ก็ยังได้ไฟหน้า Full LED นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟยังสวยยังใสปิ๊งเลยนะฮะไฟตัดหมอกก็มีให้เช่นกันนะครับแม้ว่าจะเป็นตัว S คิ้วโครเมียมนะฮะ ของที่ติดรถมานี่คือของเดิมโรงงานเลยนะครับก็จะมีกาบมาให้ในตัวนะหล่อเรียกว่าหล่อโดยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยไฟหน้าสองฝั่งนะครับสวยใสใช้ได้ ไฟ Daytime LED มีให้ ฝากระโปรงกันก่อนล้างขึ้นมาแล้วนะครับสีสันท่านเจ้าของเดิมให้มา ใช้ได้นะครับ ดูแล้วใช้ได้นะฮะขนแมวมีบ้างไหมมีเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับดูแล้วขัดได้นะครับชิ้นนี้มาด้วยสีเทาดำเมทัลลิกออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปยังบางใสใช้ได้ กันชนกันต่อนะครับมีรอยพอสมควร เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บกันชนให้ละกันส่วนฝาโปร่งขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะพอดูแล้วภาพรวมใช้ได้ไม่น่าไม่ต้องไปทำอะไรจะมีก็แค่กันชนฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็มีเบาๆแต่ดูแล้วเดี๋ยวทำทั้งชิ้นเลยละกันนะครับภาพรวมแถบขวานะฮะสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาก็ สวยครับเนียนใสใช้ได้ ทั้งแถบนี้โอเค นะเคาะไปยังบางยังใสเสียดายนิดนึงครับประตูคนขับมีรอยประมาณนิ้วหนึ่งตรงนี้ แหม่ดูแล้วใจจริงไม่ค่อยอยากทำนะเพราะภาพรวมสีเขาเนียนแต่ดูแล้วมันก็ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็คงต้องเก็บให้เช่นกันนะครับส่วนบานที่เหลือขออนุญาตขัดเอาแก้มขวาขออนุญาตขัดเอามือจับรุ่นนี้จะได้ Smart Entry ด้วยนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยส่วนหลังคาใช้ได้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรค่อนข้างเรียบร้อยเสาอากาศแบบครีบฉลามด้านหน้ามีรอยขี้นกเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้นะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวตรงนี้มีสะเก็ดหินเบาๆเดี๋ยวแต้มให้ก็แล้วกันนะครับล้อกันต่อเลยได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับเนื้อแม็กใช้ได้เลยหน้าเงาร่องดำ5ก้านใหญ่นะครับแม็กถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับขับฝีมือใช้ได้ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินเบอร์ 23565 R17 ยางถือว่าใหม่มากนะครับปี 2023 อันนี้คือเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้นะฮะโอ้โหขอบคุณมากเขาเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี้นะฮะใครได้ไปคุ้มมากๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะฮะเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยมากนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยได้ยางมิชลิน Primacy SUV Plus ปี 2023 นะครับโอ้โหขอบคุณเจ้าของเดิมมากคุ้มมากๆนะครับใครได้ไปใช้ได้ยาวๆนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะ โครงสร้างกันต่อเลยนะครับเปิดมาแล้วประตูหลังขวาครับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาสะโพกหลังขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกในประตูสวยๆแห้งๆเดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูครับหัวน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดไม่มีแงะอะไร เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงา ม เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร ด้านหลังกันบ้างนะครับก็ จะมีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆนะฮะมีไฟเบรกให้กระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายครับตัว Minor Change ตัว L สวยๆเลยซ้ายสวยขวาก็สวยนะครับ ฝาท้ายดูแล้วสีสัน ภาพรวมเนี่ยโอเคแต่ตรงนี้ดูแล้วมีถลอกมีบุบเบาๆอ่ะชิ้นนี้ก็เดี๋ยวเก็บสีให้เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเวลาเก็บหน้าจะต้องเก็บทั้งบานนะครับ สีมันจะได้ เสมอกันนะฮะกระจกไอ้กันชนหลังดูแล้วใช้ได้ครับไม่ต้องทำอะไรไปตามนี้เลยนะฮะด้านล่างเป็นพลาสติกดำนะฮะมีเซ็นเซอร์หลังให้2จุดไฟทับทิมอะไรสวยกันชนฝั่งนี้สวยครับไปตามนี้เลยรุ่นนี้จะได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เปิดมาแล้วอ่ะเรียบ สะดวกสบายนะฮะขอบฝาท้ายมีถลอกเบาๆนะ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนมองไม่ค่อยเห็นฝาท้ายมีถลอกเบาๆนะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะนิดเดียวตามขอบตรงนี้นะฮะนิดนึงอ่ะไฟท้ายรุ่นนี้เป็นพลาสติกบังหมดเลยนะฮะวิธีการดูต้องดูสูงนิดนึงนะตะเข็บซ้ายสวยๆน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะผิวพรรณด้านในแห้งสนิทนะฮะ น็อตฝาท้ายเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกัน ฝาท้ายครับเดิมหมดฮะแนวซิลิโคนเดิมๆแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับ มีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณมาก โฟมสวยนะครับ สวยเลย ล้อไหลเป็นล้อแม็ก เจ้าของเดิมให้อะไรมาไม่รู้น่าจะเป็นสายพ่วงนะขอบคุณมากแม่แรงอะไรมีให้อุปกรณ์ล้อมีให้ครบครันแต่รุ่นนี้จะไปดูโครงร่างด้านล่างไม่ได้นะฮะรุ่น Gen 5นี่จะบุ ตัวผ้าปิดมาเลยแต่ว่าเราดูฝาท้ายและเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูนะฮะด้านท้ายภาพรวมแถบซ้ายนะครับ แถบนี้สีสันก็ใช้ได้นะครับจะมี1ชิ้นที่ต้องเก็บสีให้นั่นก็คือประตูหลังซ้ายมีบุบ ประมาณนี้นะฮะบานนี้ต้องเก็บนะครับส่วนที่เหลือขออนุญาตขัดนะฮะขัด สะโพกหลังขัด กระจกข้างมีขนแมวเบาๆก็ขัดได้นะเดี๋ยวขัดให้นะฮะมีไฟเลี้ยวมือจับ Smart Entry 2ฝั่งเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้กาบข้างพลาสติกและโครเมียมสวย ล้อดิสเบรกหน้าหลังแม็กหลังซ้ายก็สวยนะครับถือว่าขับฝีมือไม่มีถลอกอะไรเลยยางมิชลินปี 2023 ดอกเต็มๆใช้ได้ยาวๆ5 ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับล้อหน้าซ้ายสวยนะครับ4ล้อสวยหมดขับฝีมือไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทนะฮะยางมิชลินปี 2023 ใครได้ไปคุ้มมากนะครับดอกเต็มดอกสวยโอ้โหชุดนี้หลายหมื่นนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาให้เราขอบคุณเจ้าของเดิมมากซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับโครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้วหลังซ้ายสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะทุกแผ่นทุกจุดด้านหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในประตูน็อตเดิมหมดทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นทุกจุด นะครบทุกจุดแผ่นเบรกเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ K24V53350723 ตัวถัง MRHRW ลงท้าย P100443 นะฮะ เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงาม และอยู่ครบนะซอกในแห้งสนิทเดิมหมดจากโรงงานทุกจุดไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดมกราปีหน้าคันนี้จด 2020 เลยนะ กระจกหน้าเดิมของ Honda นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องกันไปผมนี่คือโฉมสุดท้ายนะครับที่จะใช้เครื่องเบนซินบล็อกนี้นะฮะนั่นก็คือเครื่อง iVTEC Earth Dream Technology 2,400 cc เบนซินล้วน 173 แรงม้าเติมได้ถึง E85 อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 12.5 โลลิตรนะครับเป็นเกียร์ออโต้ CVT ไมล์แท้ 60,000 โลโครงสร้างเดิมหมดนะครับ รุ่นนี้ซอกในอาจจะดูยากหน่อยแต่เดิมแน่นอนนะฮะแก้มเกิมอะไรอาจจะดูยากพลาสติกบังหมดเลยดูเบ้าโช้คเลยแล้วกันนะฮะแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก ABS ให้ด้วยซับในเดิมหมดแห้งสนิทนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่น นะซับในด้านขวาเดิมหมดนะฮะ marking แต้มสีหัวน็อตจุดต่างๆอยู่ครบครับคันหน้ารุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็แต้มสี marking หัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยเป๊ะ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 น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะนี่ marking ยังอยู่เลยนะแชสซีมองลงไปแห้งสนิทแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้แก้มซ้ายดูยากนะต้องอาศัยดูซับในเอาว่ารูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในเดิมๆฝากระโปรงก็เดิมครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยผิวพรรณด้านใต้แห้งๆกันร้อนยังสวยสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ นะสติกเกอร์ครบทุกแผ่นทุกจุดรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปรงไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียวสุดยอดแถมเลขเครื่องให้นิดนึง K24V5 ลงท้ายด้วย3350723นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันไปได้เบาะหนังแท้ครับปรับไฟฟ้าเนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับสีดำล้วนสวยๆเลยได้เบาะไฟฟ้าด้วย เบาะฟอกขึ้นมาแล้วสวยเนียนกริบเลยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ใช้รถรักษามากแผงประตูสวยเลยครับของเดิมโรงงานเป็นงานสีดำผสมสีเทาไทเทเนียมและวัสดุหนังแท้สีดำนะครับ มีลำโพง tweeter ให้ด้วย ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Hi-Kool ยังสวยมากนะครับ ด้านหลังฟิล์ม Hi-Kool ยังสวยมากนะครับ แผงประตูด้านหลังก็สวย มีรอยนิดนึงนะครับนิดเดียว นะอ่ะด้านหลังกว้างมากครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะฮะ มีแอร์หลังด้วย แล้วก็ USB แน่ชาร์จโทรศัพท์สบายๆเลย ตัวเบาะนะครับ เนียนกริบเลยฮะ ด้านหลังสวยมากนะ เป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลย สวยมาก รูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX หัวหมอน 3 ตำแหน่ง ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนและร่องวางแก้วน้ำนะครับ ด้านบนมีไฟส่องสว่างให้เป็นไฟ LED ด้วยนะ เบาะเลื่อนไม่ได้นะ แต่พับได้นะพับแยก 60-40 ได้ นะฮะ นี่พับราบแบบนี้ได้ แผงท้ายครับเป็นพลาสติกดำยังสวยมากนะครับ ดูแล้วค่อนข้างสมบูรณ์ไม่มีรอยอะไร งานพลาสติกด้านหลังก็ใช้ได้มีถลอกเบาๆนะ ตามสไตล์รถ SUV ก็ต้องมีขนของกันนิดๆหน่อยๆ แต่ที่เหลือสวยนะครับ ก็เรียกว่ามีรอยบ้างเบาๆนิดเดียวนะฮะซ้ายขวา ตามธรรมชาติ ที่ชอบคือมีไฟด้านหลังให้มาทั้งซ้ายทั้งขวาอันนี้ดีมีประโยชน์นะครับ และอย่างหนึ่งที่ชอบตั้งแต่เจนที่แล้วแล้วก็คือตัวนี้ดึงได้นะครับ ดึงแล้วก็มันจะพับลงไปเองแบบนี้ นี่สะดวกเลยนะครับ ขนของมาปุ๊บก็โยนเข้าไปเลย รวมถึงจะไว้ใช้ท่องเที่ยวปิกนิกเอาฟูกมาปูนอนเล่นได้ นี่ ประตูหลังซ้ายครับ สวยเนียนกริบ นะ มีรอยนิดนึงนะฮะสงสัยคันนี้จะมีเด็กนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย ฟิล์ม Hi-Kool ก็ยังสวยใช้ได้นะ แผงที่เหลือโอเคนะฮะแต่มีรอยก็เบาๆ ที่เหลือโอเค ตัวเบาะครับยังสวยมากนะฮะอึ๊บพับแยก 60-40 เนื้อเบาะสวยมากนะครับ เนียนกริบเลยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายครับ เปิดมาแล้ว เรียบร้อยสวยครับบานนี้สวยเนียนกริบ ลำโพง tweeter มีให้ฟิล์ม Hi-Kool สวย เบาะหนังแท้ของเดิมโรงงานหมดนะครับ ฟอกขึ้นมาแล้วยังสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ นี่ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ เป็นปุ่ม start เช่นเดิมนะฮะ ไมล์ปัจจุบัน 62,000 โลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนรถบ้านมือเดียว ขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนนะครับ รุ่นนี้จะได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว นะครับนี่นะฮะ อ่ะ เปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ มีแอร์ออโต้ด้วย ปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะฮะ ก็ดูด้านบนได้นะฮะ หรือว่าจะเอาปรับแบบเต็มระบบกด climate เลย นะฮะ ก็จะขึ้นมาหมดเลย เปิดคอม ปรับเปลี่ยนทิศทาง ปรับความแรงไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรมีครบ คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นวัสดุนุ่มๆนะครับ soft touch หนังสีดำ ก็โดยรวมถือว่ายังเนียนกริบฮะ สวยมากไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ตัดกับวัสดุสีเงินเท่ๆ หน้าจอครับตัว Minor Change แล้วจะได้หน้าจอนี้เลย เป็นระบบสัมผัส ประมาณ 7 นิ้วนะครับ มีภาษาไทยให้นะฮะ นี่นะฮะ มีบลูทูธนะฮะต่อโทรศัพท์ได้เล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะ HDMI iPod USB มีครบนะฮะกล้องหลังมีไหมมีให้นะฮะ3มุมมองเหมือนเดิม นะครับแบบนี้นะครับถัดมาด้านล่างนะฮะก็จะเป็นคอนโซลเกียร์นะครับสวยมากคอนโซลเกียร์คันเกียร์วัสดุต่างๆยังสวยเป๊ะโหมดการขับขี่แบบประหยัดเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้นะครับถัดมาด้านล่างครับ power outlet มีให้นะฮะร่องวางแก้วน้ำตรงกลางตรงกลางนี่ถือว่าสวยมากนะครับวัสดุต่างๆยังค่อนข้างดูดีเลย แล้วก็ที่ชอบคือเก๊ให้มาใหญ่มากนะครับด้านล่างมีพอร์ตเยอะแยะเลยครับ HDMI USB 2 ช่อง power outlet อีกหนึ่งเยอะแยะมากมายนะครับนี่ ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆนะครับเลื่อนได้นิดนึง นะแล้วก็เปิดมาด้านในก็จะเป็นเก๊ะอเนกประสงค์ทั่วๆไปใส่ของได้เยอะพอสมควร พวงมาลัยนะคะจะมี Cruise Control ให้ และมี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้ยังสวยนะครับวัสดุต่างๆยังสมบูรณ์มาก พวงมาลัยหนังแท้เนียนกริบครับไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรนะฮะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังนะฮะกระจกไฟฟ้านี่ได้ออโต้ครบทั้ง4บานเลยครับเยี่ยมไปเลยอันนี้ดีงามนะฮะ central lock มี กระจกข้างปรับไฟฟ้าฮะแล้วก็พับไฟฟ้า ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้มีระบบควบคุมการทรงตัวด้วยกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกนะฮะอันนี้เจ้าของเดิมเคยเดินสายกล้องไปแล้ว เดี๋ยวเราเอากล้องใหม่ก็เสียบยัดเข้าได้เลยนะเขาเดินมาเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปเดินให้มันพลุงพลัง เพดานมีช่องเก็บแว่นแล้วก็ไฟนะฮะด้านหน้าคู่หนึ่งตรงด้านหลังอีกหนึ่งคู่นะฮะเพดานมีที่บังแดดสีเทานะครับมีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งซ้ายขวา เพดานเป็นผ้าสีเทาครับสวยมากเนียนกริบเลยนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรถือว่าใช้รักษามากเจ้าของเดิมทำอะไรไปครับ Honda พระราม3เข้าเมื่อไหร่ไม่เห็น นะแต่เข้าอีกทีเดือน7ปีอ๋อนี้น่าจะนานแล้วนะฮะตอนนั้น30,000อันนี้ใบนี้น่าจะนานแล้วไม่เป็นไร คันนี้นะครับเปิดมาแล้วมีแฟ้มให้นะฮะ <coughs> แฟ้มคู่มือมีให้รถบ้านมือแรกมือเดียวซื้อเงินสดด้วยนะฮะผู้ชายขับ นะคู่มือมีให้นะฮะ ส่วนสมุดเช็คระยะเจ้าของเดิมบอกศูนย์ทำไว้ไหนเราก็ไม่รู้ไม่ได้คืนให้ตามไม่เจอแต่ทางศูนย์ก็ยังปริ้นมาให้นะเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่มี book service นะฮะ แต่ว่าประวัติมีนะ เจ้าของเดิมให้เจ้าหน้าที่เขาปริ้นมาให้แทนเพราะว่า เก็บไปเก็บมาแล้วไม่ได้คืนลูกค้าหาไม่เจอนะฮะแต่ไมล์แท้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวดูกันพร้อมกันเลยฮะ นี่ฮะ เป็นออกรถปี 2019 เลยนะฮะโมเดลจริงๆเนี่ย20 นะครับแต่ว่าเขาขายก่อนนะขายก่อนถ้าโมเดล minor change จริงๆปี 20 นะอันนี้ขายก่อนกันยายนฮะ 2019 นะเป็นตัวเริ่มต้น 2.4S นะก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายปี 2019 นี่แหละนะฮะ ล่าสุดนะครับ ดูเลขตัวถังก่อนละกันจะได้ตรงนะดูว่าตรงแน่นอน MRHRW ลงท้ายด้วย P100443 นะฮะไมล์ปัจจุบันนะ 60,000 โลนะครับ ล่าสุดเพิ่งเข้ามานี่นา เมื่อ 28 สิงหาเพิ่งเข้ามาเช็คระยะ 60,000 โลนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ไปตามนี้ได้เลยนะฮะเจ้าของเดิมก่อนมาขายเราเข้า Honda เช็คระยะไปตั้งแต่ 28 สิงหาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่นะฮะ นี่อ่ะไมล์แท้แน่นอนสำเนารถกันหน่อยนะฮะคันนี้รู้สึกมือเดียวแล้วซื้อเงินสดด้วยนะฮะโมเดลผลิตครับปี 2019 นะครับจดทะเบียนมกรา2023 22 จดทะเบียนมกรา2022 เลยนะฮะโอ้โหถือป้ายแดงนานมากนะครับอ่ะป้ายกรุงเทพนะสีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHRW ลงท้ายด้วย P100443 นะเครื่องยนต์ K24V5350723 เบนซิน 4 สูบ 2.4 ลิตร 173 แรงม้ามือเดียวซื้อเงินสดซะด้วย เดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับพี่น้องไป มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะนี่พร้อมเส้น นำสายตาด้วยนะครับ อ่ะถอยไปก่อนนะฮะ เรื่องอัตราเร่งนี่ไม่ค่อยห่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่อง 2.4 เหลือๆอยู่แล้ว 173 แรงม้าเหมาะสำหรับขับทางไกลนะฮะออกตัวพุ่งมากเลยนะฮะ 2.4 ลิตรโอ้โหพุ่งใช้ได้เบรกก็ยังดีเยี่ยมช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มมากๆนะครับและได้ยางใหม่ด้วยปี 2023 นะครับ พวงมาลัยถือว่าแน่น firm ดี ขับแล้วกระชับมั่นใจแน่นๆไม่หนักและไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ ขับได้ทุกเพศทุกวัยการใช้งานได้หลากหลายในเมืองนอกเมืองใช้ท่องเที่ยวก็ได้ขนของก็ได้ใช้ส่วนตัวทั่วๆไปก็ได้ วงเลี้ยวและความคล่องตัวทดสอบกันหน่อยนะครับกลับรถในพื้นที่แคบๆทีเดียวผ่านสบายๆเหลือๆนะครับไม่ต้องลุ้นเลยนะครับไม่ต้องโยกไม่ต้องลุ้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวก็ถือว่ายังใช้ได้ด้วยนะครับเป็นรถ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายครอบคลุมทุกการใช้งาน คันเดียวจบ นะ จากราคา 1,359,000 บาทใช้ไปแค่ 60,000 โลรถบ้านมือเดียววันนี้เหลือเท่าไหร่ แม้ว่าจะเปลี่ยนโฉมไปแล้วนะฮะแต่เชื่อว่าใครหลายคนยังตามหาเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าเป็นเครื่องดั้งเดิมเป็นเบนซิน 2.4 ลิตรที่ทนทานใช้งานง่ายค่อนข้างเสถียรนะครับอุ่นใจกว่าเยอะเลยนะฮะวันนี้ฮะแนะนำเจ้าตัวนี้เลยรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยครับ 2019 Honda CRV Gen ที่ 5 2.4S Auto ไมล์ หมื่นแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับ แต่ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะ และได้ไมล์น้อยแค่ 60,000 โลเท่านั้นเองฮะ และได้ตัว Minor Change ด้วย รุ่นนี้รถใหม่ป้ายแดง 1,359,000 บาทนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ่ะวันนี้ต้องบอกว่าราคาลงมาเยอะมากๆนะ น่าสนใจเลยทีเดียวฮะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 819,000 บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนติดตามคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 799,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ราคานี้ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์ เกียร์ กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ฮอนด้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยรถบ้านมือเดียวไมล์60,000 โลฮะ เป็นตัว Minor Change นะไม่อยากให้พลาดเลยครับ ใครที่เล็งอยู่ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sd ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของเรารุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.